ที่ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรบ้านแพ้วจำกัด ตำบลบ้านแพ้ว อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร จัดโครงการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร เนื่องในวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ ครบรอบ สิบสาม ปี โดยมีนายพิรุณโรจน์นาคดนตรี นายอำเภอบ้านแพ้ว ได้เป็นประธานอ่านสารจากนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และนายศักดาเนติพัฒน์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร อ่านสารร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีหัวหน้าส่วนราชการในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด สมาชิกสหกรณ์การเกษตรบ้านแพ้วจำกัด เกษตรกร องค์กรเกษตรกรเข้าร่วมโครงการ โดยประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร กล่าวว่าวันนี้ได้มีการจัดกิจกรรมทำบุญถวายสังฆทาน ภัตตาหารแด่พระสงฆ์จำนวน เก้า รูป และมอบข้าวสารน้ำดื่มให้กับเกษตรกร พร้อมได้รับฟังปัญหาความต้องการของเกษตรกร ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างเสริมวัฒนธรรมองค์กรและทัศนคติ รวมถึงค่านิยมร่วม และการสร้างความสัมพันธ์ความเข้าใจ ให้เกิดความรักและศรัทธาในองค์กร เพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานตามกรอบหน้าที่แห่งกฎหมาย และเป็นการรำลึกถึงวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ และการยึดมั่นในการทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนเกษตรกร รวมถึงเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ภารกิจบทบาทหน้าที่ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา และภารกิจที่สำคัญที่จะดำเนินการต่อไปในอนาคตของสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในฐานะองค์กรสะท้อนปัญหา รักษาและคุ้มครองสิทธิเกษตรกรต่อไป
วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาเกษตรกรแห่งชาติ มีอายุครบ สิบสาม ปี สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ได้จัดกิจกรรมทำบุญเลี้ยงพระ มอบสิ่งของอุปโภค ให้กับเกษตรกรเพื่อเป็นการรำลึก ถึงวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ และรณรงค์ให้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหานี้ ความต้องการของเกษตรกรเป็นอาชีพหลักของประเทศไทย ได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกรไทย และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด บุคลากรสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด และเกษตรกรเครือข่าย ได้ร่วมกันพัฒนาเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมในด้านต่างๆ ให้เป็นอาชีพหลักที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ยังเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกร ประชาชนทั่วไป หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ได้รับทราบผลการดำเนินงานในปีที่ผ่านมาของสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ในฐานะองค์กรที่สะท้อนปัญหา รักษาและคุ้มครอง สิทธิเกษตรกรต่อไป
สภาเกษตรกรเนี่ยเป็นองค์กรหนึ่งที่ทำงานเชิงรุกอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องเกษตรกรมากที่สุด แล้วก็ให้ความสำคัญกับปัญหาทุกปัญหาทุกมิติ แม้ปัญหานี้จะเป็นปัญหาที่เพิ่งเกิดขึ้น หรือว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆผมมองว่า สภาเกษตรกรก็จะรีบลงมาดูแลแก้ไขได้ทันท่วงที ไม่ปล่อยให้ปัญหานี้หมักหมมยาวนานจน กลายเป็นปัญหาใหญ่ แล้วก็นำไปสู่การใช้งบประมาณที่สูงในการแก้ปัญหา อันนี้เป็นข้อดีของสภาเกษตรกร ยกตัวอย่างอย่างเช่นในเรื่องของ ปลาหมอคางดำที่แพร่ระบาดในเขตอำเภอบ้านแพ้วหรือว่าจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย สภาเกษตรกรก็ไม่ได้นิ่งนอนใจรีบลงมาดูแลแล้วก็แค่แก้ไขจนนำไปสู่การควบคุมการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำเนี่ยให้อยู่ในกรอบในขอบเขต อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานของ สภาเกษตรกรที่ ผมเห็นแล้วสามารถแก้ไขและจับต้องได้ เนื่องในวันสถาปนาสภาเกษตรกรครบรอบ สิบสาม ปี อยากให้สภาเกษตรกรเป็นองค์กรที่พึ่งของพี่น้องชาวเกษตรกร แล้วก็สามารถวิ่งเข้ามาดูแลแก้ไขในเรื่องปัญหาแม้จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆดังที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็อยากให้สภาเกษตรกรอยู่คู่กับเกษตรกรในระดับฐานรากต่อไปในอนาคต ขอบพระคุณมากครับ
เนื่องในวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติครบรอบ สิบสาม ปี ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับที่สภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับได้มีการจัดตั้งขึ้นมา แล้วก็ประกอบกับการ ให้มีสภาเกษตรกรจังหวัดนะครับในการที่จะรับเรื่องราว ต่างๆของเกษตรกรทุกสายการผลิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาอุปสรรคเรื่องราคาผลผลิต เรื่องปัญหาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรในทุกสาขาการผลิตนะครับได้มีสภาที่จะ มีการพูดคุยวิเคราะห์มีการ อ่านแผนต่างๆหรือว่ามีการสืบทอดนโยบายของรัฐบาลนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือสภาเกษตรกร ในระดับจังหวัดนะครับที่จะเป็นตัวสะท้อน ให้ทราบถึงปัญหาต่างๆในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านการเกษตรปัญหาการพัฒนาผลิตภัณฑ์สายพันธุ์ของการเกษตรต่างๆนะครับในทุกด้านเนี่ย รวมทั้งปัญหาด้านราคาผลผลิตตกต่ำนะครับสะท้อนไปสู่ของรัฐบาลนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นการ เชื่อมโยงแผนงานนะครับของพื้นที่ไปสู่สภาเกษตรกรแห่งชาตินะครับให้เสนอเข้าเป็นแผนงานหรือเป็นนโยบายการแก้ไขปัญหาให้กับรัฐบาลนะครับที่ได้มีนโยบายมาเป็นในระดับประเทศนะครับระดับชาติในการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรนะครับ ในครั้งนี้ก็ถือว่า มีความสำคัญที่จะต้องให้สภาเกษตรกรระดับจังหวัดเนี่ยขับเคลื่อนการทำงานอย่างแท้จริงนะครับที่เป็นรูปธรรมนะครับเพื่อสะท้อนเรื่องราวปัญหาต่างๆของเกษตรกรไปสู่รัฐบาลให้ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับในโอกาสครบรอบวันสถาปนาเกษตรกรแห่งชาติ ใน สิบสาม ปีในในปีนี้นะครับก็ขออำนวยพรให้สมาชิกสภาเกษตรและก็เกษตรกร ทั้งในพื้นที่ของจังหวัดและก็ใน ระดับชาตินะครับทุกคนก็ขอให้มีความเข้มแข็งนะครับในเรื่องการขับเคลื่อน การทำงานนะครับและขอให้แก้ไขปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำนะครับแก้ไขปัญหาเรื่องของ ศัตรูพืชนะครับรวมทั้งในเรื่องของการผลิตนะครับโดยการนำนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้เข้ามา ช่วยสนับสนุนในการขับเคลื่อนในอนาคตให้ได้ผลสำลิด ต่อไปนะครับแล้วก็ให้ทุกท่านได้มีความ อดทนนะครับในการทำงานรวมทั้ง ให้มีการส่งเสริมกลุ่มเกษตรกรให้มีความยั่งยืน มีความมั่นคงแข็งแรงสืบต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณครับ